สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูการสร้างเอกสาร สร้างเนื้อหา สร้างบทเรียน ประกอบการเรียนใน Google Classroom เริ่มแรกอาจารย์ไปที่ไอคอนของ Google Chrome นะคะ จากนั้น Google Chrome ก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Google นะคะ อาจารย์ไปที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ ถ้าไม่ได้เข้าหน้านี้ ถ้าเข้าหน้าอื่น ให้อาจารย์มาคลิกที่ address แล้วก็พิมพ์ URL เข้าไปนะคะว่า www.gmail.com เมื่อเข้าสู่หน้า Gmail นะคะ ถ้าอาจารย์ได้ล็อกอินไว้แล้วก็จะขึ้นชื่อของอาจารย์ขึ้นมานะคะ ให้กดเลือกตรงชื่อที่เป็นชื่ออีเมลของอาจารย์ที่อยู่ภายใต้องค์กรนะคะ ก็คือ @lampraimas.ac.th จากนั้นใส่รหัสผ่าน กดถัดไป หน้าจอก็จะเข้าสู่ Gmail ของอาจารย์นะคะ จากนั้นไปที่ปุ่ม 9 จุด เลือกไปที่ Classroom เมื่อเข้าสู่ Classroom นะคะ ก็จะเจอห้องเรียนที่อาจารย์ได้สร้างไว้ อันนี้ก็มากน้อยแล้วแต่อาจารย์บางท่านนะคะ ที่ได้สร้างห้องเรียนไว้นะคะ จากนั้นก็ไปห้องเรียนที่เราจะสร้างเอกสารเนื้อหาหรือบทเรียน ขอใช้เป็นห้อง KM การสร้างห้องเรียนออนไลน์นะคะ ที่จะมีคุณครูทุกท่านได้สามารถเห็นงานเห็นเอกสารทุกอย่างด้วยนะคะ จากนั้นไปที่งานของชั้นเรียน เมื่อไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ อาจารย์ก็จะเห็นปุ่มที่เป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็เขียนคำว่าสร้างนะคะ ให้อาจารย์มาที่ปุ่มนี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกหนึ่งครั้งจะเห็นตัวเมนูที่เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีเมนูงาน งานแบบทดสอบ คำถาม เนื้อหา ใช้โพสต์ซ้ำ แล้วก็หัวข้อนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเนื้อหานะคะ การสร้างเนื้อหาในบทเรียน แต่ก่อนการสร้างเนื้อหา อาจารย์มาที่หัวข้อ เพื่อทำการสร้างหัวข้อ หรือสร้างหน่วยการเรียนรู้ หรือเป็นบทเรียนนะคะ ในที่นี้ขอใช้คำว่า หน่วยที่1นะคะ ใช้คำว่าหน่วย ความรู้เกี่ยวกับโควิด -19 จากนั้นก็กดเพิ่มเข้าไป ก็จะขึ้นหน่วยที่1แล้วนะคะ จากนั้นเมื่ออาจารย์มีกี่หน่วยหรือมีกี่บท อาจารย์ก็สร้างให้เสร็จนะคะ ถ้ามี10หน่วยก็สร้างให้เสร็จทั้ง10หัวข้อ ก็สร้างหน่วยที่2นะคะ วิธีการรับมือกับโควิด -19 แล้วก็กดเพิ่มเข้าไป จากนั้นก็สร้างหัวข้อเพิ่มเป็นหน่วยที่3 สมมุติว่าวิชานี้เรามีอยู่3หน่วยนะคะ หน่วยที่3ก็ว่าด้วยเรื่องการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด -19 นะคะ ก็กดเพิ่มเข้าไปเราก็จะได้ครบแล้วนะคะทั้ง3หน่วย แต่ทีนี้แต่ละหน่วยถ้าเราสร้างก่อน มันก็จะมาอยู่ลำดับล่างสุดนะคะลำดับล่างสุด ถ้าเราต้องการให้ขึ้นไปข้างบน หรือว่าเลื่อนไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็สามารถดึง แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ คลิกแล้วก็ลากนะคะ เลื่อนลงมา หรือเลื่อนขึ้น ตามที่ต้องการนะคะ เมื่อเราได้หน่วยครบแล้ว เราก็สามารถสร้างเนื้อหาสร้างบทเรียนได้แล้วนะคะ ก็ไปกดที่สร้าง เลือกไปที่เนื้อหา ชื่อเนื้อหาของเรานะคะ ก็ให้สอดคล้องกับ ชื่อหน่วย หรือเป็นชื่อเรื่องของเรานะคะคำอธิบายอาจจะเป็นการชี้แจงนะคะ ว่าให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาบทเรียนนะคะ หรือว่าอาจจะระบุเป็นจุดประสงค์ไปก็ได้นะคะ เมื่อเราระบุคำอธิบายไปแล้วนะคะ ข้างล่างเราจะเห็นปุ่ม2ปุ่มก็คือปุ่มเพิ่มกับสร้างนะคะ คำว่าเพิ่มหมายถึงว่า เราก็สามารถเพิ่มเนื้อหาที่อยู่ใน Drive นะคะอยู่ใน Google Drive 2 ก็คืออาจจะเอามาจากลิงก์นะคะ อาจจะเอามาจากไฟล์ แล้วก็อาจจะเอามาจาก YouTube นะคะ อันนี้ก็คือ 4 ช่องทางที่เราสามารถที่จะเพิ่มเนื้อหาของเราเข้าไปได้นะคะ ลองเลือกอันแรกก็คือ Google Drive ระบบก็จะวิ่งไปที่ Drive ของเรานะคะ ก็จะขึ้นเอกสารล่าสุดมาให้ แต่ถ้าเราดูแล้วมันไม่ใช่นะคะ ก็ไปที่ Drive ของฉัน แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เป็นสื่อที่เก็บสื่อของเราไว้นะคะ จากนั้นก็เลือกตัวเอกสารที่เราต้องการนะคะ กดเพิ่ม อันนี้เป็นช่องทางแรกนะคะ ที่เราเอามาจากไดรฟ์วิธีที่2นะคะ เลือกลิงก์นะคะ ในกรณีที่เราเอามาจากลิงก์ข้างนอกนะคะ เป็นความรู้ จากลิงก์ข้างนอกนะคะ เราก็สามารถ Copy ลิงก์จากเว็บข้างนอกมาได้นะคะ ถ้าเราต้องการเนื้อหาจากเว็บไซต์นะคะ เราก็สามารถเอา URL ข้างบนนะคะ ก็คือที่เป็นลิงก์ลากคลุมให้หมดนะคะ แล้วก็คลิกขวา Copy จากนั้นเอาไปใส่ในลิงก์ที่เรา เลือกไว้เมื่อกี้นะคะ กดไปที่เพิ่มลิงก์ Google Classroom ก็จะดึงลิงก์ที่เรา Copy เมื่อกี้มาให้นะคะ จากนั้นไปที่เพิ่มสำหรับตัวเลือกที่ 3 ที่เป็นไฟล์นะคะ ที่เป็นรูปของคลิป เลือกจากอุปกรณ์ของคุณครูอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือตัวสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ สื่อที่เราสร้างไว้อาจจะเป็นสื่อ ที่เป็นไฟล์ PDF ไฟล์ Word Excel PowerPoint ก็คือสามารถโหลดเข้าไปได้หมดนะคะ ตอนนี้ขอเลือกเป็นไฟล์ Word กด Open นะคะ เมื่อระบบโหลดเสร็จนะคะ เราก็ ถ้าเพิ่มอีกไฟล์ก็คือต้องการเพิ่มอีกหลาย ๆ ไฟล์ลงไปนะคะ ถ้าเราเลือกครบแล้วให้เราไปที่อัปโหลด จากนั้นก็จะดึงมาให้ เห็นไหมคะ ก็จะดึงมาให้ เป็นไฟล์ Word นะคะ เปิดได้เหมือนกัน สำหรับตัวสุดท้ายก็คือ เราสามารถดึงสื่อจาก YouTube เข้ามาในบทเรียนของเราได้ เราก็เลือกไปที่ YouTube ถ้าขึ้นตรงนี้แสดงว่าให้เราค้นหานะคะ กดไปที่ค้นหา คุณครูก็จะเห็นคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับข้อความที่เราใช้ค้นหานะคะ เมื่อเราอยากได้คลิปตัวไหนนะคะ หรือเราจะลอง เล่นดูก็ได้นะคะ แล้วก็กดไปที่เพิ่ม ถ้ากรณีการเพิ่ม YouTube จากการค้นหาตรงนี้ อาจารย์อาจจะไม่ได้คลิปตัวที่ต้องการก็ได้นะคะ ให้ไปที่แท็บใหม่ แล้วก็เปิด YouTube ขึ้นมา เปิดเว็บไซต์ของ YouTube นะคะ จากนั้นค้นหาคลิปของอาจารย์นะคะ สมมุติเราอยากได้คลิปนี้ก็กดเข้าไปดูนะคะ เราต้องการคลิปนี้ไปสู่บทเรียนของเรานะคะ ก็จะเห็น URL ข้างบน เราสามารถ ลากคลุมนะคะ แล้วก็ Copy จากนั้นนะคะไปที่เพิ่ม แล้วก็ YouTube เหมือนเดิม เลือกไปที่ URL แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางลงไปนะคะ ก็จะขึ้นรูปคลิป วิดีโอที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกดไปที่เพิ่ม เราก็จะได้เนื้อหาที่มาจากแหล่งต่างๆ ครบทั้ง 4 แหล่งแล้วนะคะ แต่ทีนี้อาจารย์จะเห็นว่ามันมีปุ่มบวกอีกปุ่มหนึ่งนะคะ ปุ่มบวกตรงนี้คืออะไร คลิกลงมานะคะ เราก็สามารถสร้างเอกสาร สไลด์ ชีต วาดเขียน หรือฟอร์มได้นะคะ อันนี้เป็นแอปของ Google นะคะที่เสริมมาให้ เอกสารก็คือคล้ายๆกับเอกสาร Word นะคะ สไลด์ก็คล้ายๆกับ PowerPoint ชีตก็คือเป็น Spreadsheet นะคะ แล้วก็ วาดเขียนก็จะเป็นการวาดรูป วาดโครงสร้าง วาด ตัวแผนผังอย่างเงี้ยนะคะ ฟอร์มส่วนมากจะใช้ในการสร้างแบบสอบถามหรือแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวลองสาธิตอันนึงนะคะ ไปที่เอกสาร Google Classroom ก็จะไปที่ Google Doc นะคะ จะวิ่งไปที่ Google Doc จากนั้นอาจารย์ก็ใส่เนื้อหาเข้าไป อาจจะพิมพ์ ความรู้ลงไปในนี้นะคะ เนื้อหาบทเรียนอะไรลงไปใน Google Doc นะคะ ระบบก็จะเซฟให้อัตโนมัตินะคะ อาจารย์ก็ พิมพ์เนื้อหาลงไปในนี้ จากนั้นก็ตั้งชื่อเอกสารนะคะ เมื่อเสร็จแล้วอาจารย์ก็สามารถปิดตัวหน้าจอนี้ไปได้เลยนะคะ เราก็จะมีตัวเอกสารขึ้นมานะคะ ตัวเอกสารที่เราสร้างเมื่อกี้ เราก็จะได้เนื้อหาตามที่เราต้องการนะคะ ลงมาใน ตัวบทเรียนของเรา จากนั้นมาทางด้านขวามือนะคะ อาจารย์จะเห็นคำว่าสำหรับกับหัวข้อสำหรับก็คือว่า อาจารย์จะให้เนื้อหานี้ให้กับห้องใดบ้างนะคะ อย่างคลิปที่แล้วแล้วเราก็จะบอกว่าการสร้างห้องเรียนก็คือสร้างเป็นห้องๆ เพื่อความสะดวกในการตรวจผลงานนะคะของนักเรียน เราก็สามารถคลิกเลือกได้นะคะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นห้องเดียวนะคะ จากนั้นเรามอบหมายให้นักเรียนทั้งหมดนะคะเราก็คลิกเลือกทั้งหมด ถ้าให้บางคนก็คลิกเลือกออก ทั้งหมดออกนะคะ ก็เลือกให้เป็นบางคน แต่ในที่นี้ส่วนมากแล้วเราก็จะให้นักเรียนทั้งหมดนะคะ ส่วนหัวข้อนะคะ เราก็จะเลือกเป็น เนื้อหาตรงนี้อยู่หน่วยไหนนะคะ เราก็เลือกตามหน่วยที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้เลือกเป็นหน่วยที่ 1 ระบบก็จะขึ้นว่ากำลังบันทึกนะคะ เราให้จบคำว่าบันทึกแล้ว เราก็จะไปในเมนูถัดไปนะคะ ถ้าโพสต์ ระบบก็จะโพสต์ขึ้นให้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเลือกเป็น กำหนดเวลาโพสต์ก็ได้นะคะกำหนดเวลาโพสต์ก็คือการที่เราต้องการให้โพสต์ขึ้นในวันที่เรา จัดสอนจริงๆนะคะ หรือต้องการนะคะ บันทึกเป็นฉบับร่างนะคะ บันทึกเป็นฉบับร่างก็คือยังไม่โพสต์ขึ้นให้นักเรียนเห็น แล้วก็กรณีที่เราบันทึกเป็นฉบับร่างนะคะ เราก็อาจจะยกเลิกได้นะคะ ในที่นี้ก็จะขอเป็นเลือกไปที่โพสต์ พอโพสต์นะคะ ก็จะขึ้นเวลา ในเวลาที่อาจารย์โพสต์ว่าโพสต์เมื่อไหร่นะคะ พอคลิกลงมาก็จะขึ้นเนื้อหาที่เราแทรกเข้าไปเมื่อกี้ นะคะ ถ้ากดไปที่ดูสื่อการสอนก็จะขึ้นมาทั้งหมดให้ นะคะ จากนั้นไปดูหน้าตาที่นักเรียนจะเห็นก็คือตรง stream นะคะ ก็จะขึ้นเนื้อหานะคะ ที่เราเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้ นักเรียนก็สามารถเรียนเนื้อหาพวกนี้ได้นะคะ จากนั้นถ้าอาจารย์ต้องการที่จะเพิ่มเนื้อหาในหน่วยที่ 2 และที่ 3 นะคะ อาจารย์ก็สามารถเลือกหน่วยนั้นได้นะคะ โดยกดไปที่สร้าง แล้วก็ใส่เนื้อหาเหมือนเดิม อาจารย์ก็ระบุ ชื่อเรื่องไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะคำอธิบายก็ใส่เป็นข้อความอธิบายหรือว่าอาจจะใส่เป็นจุดประสงค์ก็ได้ จากนั้นอาจารย์ก็พิจารณาว่าจะเพิ่มเป็นบทเรียนเป็นแบบไหนนะคะ ในที่นี้ขอเพิ่มจากคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพ เราก็สามารถอัปโหลดขึ้นไป รองรับได้หลายไฟล์นะคะ จะเป็นไฟล์รูปภาพ ไฟล์ Word Excel PowerPoint นะคะ ตามที่อาจารย์ มีสื่อนั้นๆนะคะ ถ้ากรณีนี้ถ้าเราไม่ได้เลือกหัวข้อสมมตินะคะว่าเราลืมเลือกหัวข้อนะคะ เราโพสต์ขึ้นไป สิ่งที่เราโพสต์นะคะ เมื่อกี้มันก็จะอยู่ใน มันไม่ได้อยู่ภายใต้หัวข้อใดเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ภายใต้หัวข้อใดเลย ถ้าเราต้องการให้อยู่ หน่วยที่2หรือหน่วยที่3นะคะ หรือหน่วยที่เราต้องการนะคะ เราก็สามารถคลิกแล้วก็เลื่อนมาเลยนะคะ เลื่อนมาไว้ภายใต้หัวข้อที่เราต้องการ ก็คือหน่วยที่2นะคะ อันนี้คือกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งนะคะ เราก็สามารถไปที่ แก้ไข ไม่ได้อยู่ภายใต้หัวข้อหน่วยที่2แต่ว่าอยู่หัวข้อหน่วยที่3นะคะ อาจารย์ก็คลิกเลือกแล้วก็เลือกไปที่หน่วยที่3จากนั้นก็กดบันทึก ระบบก็จะย้ายเนื้อหาตรงนี้ไปหน่วยที่3ให้นะคะ จากนั้นมาดูการ stream นะคะ ที่นักเรียนจะได้เห็นนะคะ เขาก็จะได้เห็นเนื้อหา นะคะ ที่เราโพสต์ขึ้นมา การโพสต์ตรงนี้นะคะ ก็คือ มันจะเรียงตามลำดับ เราโพสต์ก่อนโพสต์หลัง ถ้าเราโพสต์ก่อนก็จะอยู่ข้างบนนะคะ ตัวที่โพสต์ทีหลังก็จะอยู่ข้างล่าง ค่ะสำหรับการสร้างเอกสารเนื้อหาบทเรียนนะคะ ก็จะ จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ส่วนหัวข้ออื่นๆก็จะให้อาจารย์ติดตามในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ